รายงานล่าสุดแบบเป็นทางการครับ F16 ถล่มปิดเกมทัพเรือยึดคาสิโนธรรมดา ตีแตกอีกหนึ่งฐานบัญชาการของเขมรครับที่ต่อเล็กต่อน้อยไทยเราเหลือเกินก็ปิดจ็อบปิดเกมไปที่เรียบร้อย พร้อมกับอัปเดตเนิน 350 ครับแตกยับยับ BHQ นั้นเฝ้าป่ากันเกลื่อนแนวเลย บวกกับภาพที่ไม่เคยเห็นครับกลายเป็นฝูงแร้ง ฝูงกา ลงหนักตลอดแนวปะทะกับพื้นที่ชายแดนของเขมรเอง กับเนิน 350 ครับที่เป็นข่าวดีเอามากๆเลย เพราะว่ากว่าเราจะยึดได้กว่าเราจะนำร่างฮีโร่วีรบุรุษของไทยเราลงมาจากเนิน 350 นั้น มันเป็นระยะเวลาที่นานเหลือเกินนะครับประมาณ 3-4 วันได้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้จากการสู้รบบริเวณปราสาทตาควายและก็เนิน350โดยทางกองทัพภาคที่2ครับก็รายงานออกมาแล้วว่าได้นำร่างของฮีโร่ไทยเราทั้งสองนายเนี่ยลำเลียงออกมาจากเนิน350แล้วก็จะกลับมายังพื้นที่ส่วนหลังครับซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายไทยเราเองครับก็ยังสามารถควบคุมพื้นที่เบื้องต้นตั้งแต่เวลา 12:30 น.เลยและก็อยู่ระหว่างดำเนินการสถาปนาความมั่นคงณที่หมายอย่างต่อเนื่องโดยทางแม่ทัพภาคที่2เองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันหลังจากที่เรายึดเนิน350ได้พร้อมกับวีรกรรมของทหารกล้าทั้งสองนายก็ได้มีการบัญชาการรบร่วมกับผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีครับบนเนิน350เลยนะก็มีการปรับแผนครับก่อนที่เราจะสามารถยึดได้พร้อมกับยกย่องความเสียสละของทหารกล้าเราด้วยโดยก็เปิดเผยออกมาครับว่าเราสามารถควบคุมและสถาปนาเนิน350ได้เป็นผลสำเร็จหลังจากการปะทะอย่างหนักกับกองกำลังฝ่ายกัมพูชายืนยันว่าปฏิบัติการตอนนี้นะครับดำเนินไปด้วยความรอบคอบและก็รัดกุมเพราะฝั่งเขมรเองมีการลอบวางทุ่นระเบิดไว้ทั่วพื้นที่เลยทำให้ทุกขั้นตอนต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงครับซึ่งก็ยังมีกล่าวยกย่องการเสียสละของทหารกล้าแล้วด้วยว่าเป็นแบบอย่างแห่งความกล้าหาญสมกับคำว่าทหารอาชีพที่ยืนหยัดเพื่อแผ่นดินไทยจนถึงลมหายใจสุดท้ายโดยก็ยังมีข้อมูลจากกองทัพภาคที่2เพิ่มเติมนะครับกับวีรกรรมจ่าสิบเอกสำเริงคังปะโคนครับผู้บังคับหมู่ปืนเล็กและก็พลทหารพานุวัฒน์เสาสาพลยิงปืนกลโดยเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่16ธันวาคมเวลาประมาณ 10:10 น.ระหว่างที่หน่วยเนี่ยได้รับภารกิจเข้าโจมตีต่อเป้าหมายที่เนิน350ฝ่ายเขมรเองมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนและก็อาวุธเล็งตรงโจมตีอย่างต่อเนื่องณตอนนั้นก็เลยทำให้จ่าสิบเอกสำเริงและก็พลทหารพานุวัฒน์ครับได้ยืนหยัดทำหน้าที่เป็นชุดยิงคุ้มครองในการปักหลักต่อสู้กับทหารกัมพูชาซึ่งเป็นกองหลังรั้งท้ายป้องกันเพื่อนร่วมรบที่อยู่ข้างหน้าเพื่อให้ทีมเนี่ยปลอดภัยสุดท้ายแล้วสถานการณ์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก็มีรายงานมาประมาณนี้กับวีรกรรมของทหารกล้าของเราทั้งสองนายซึ่งตอนนี้ก็ยังคงใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงอยู่นะครับในการสถาปนาพื้นที่เนื่องจากยังมีความเสี่ยงจากทุ่นระเบิดและก็ระเบิดแสวงเครื่องในบริเวณนั้นด้วยถามว่าตอนนี้เราสามารถคุมได้ขนาดไหนก็น่าจะคุมในเบื้องต้นอย่างที่กองทัพรายงานออกมานะครับยังไม่เท่ากับยึดได้สมบูรณ์นะที่ผ่านมาเราก็เป็นแบบนี้บ่อยควบคุมได้แต่ว่าสถาปนารักษาพื้นที่ยังไม่ได้เพราะเขมรเขารู้พิกัดชัดเจนว่ายิงมาตรงนี้มันจะลงจุดไหนมันจะส่งผลกระทบยังไงหลายครั้งหลายคราวเราก็ถอยออกมาครับทำให้รอบนี้เราก็มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นก็น่าจะสถาปนาความมั่นคงตั้งรับให้มีประสิทธิภาพก่อนนะครับไว้วางใจเขมรไม่ได้นะแต่ก็หวังว่าไม่นานจะมีข่าวดีกับเนิน350เท่าที่ทราบมาตอนนี้การเข้าเคลียร์พื้นที่ของไทยเราครับก็เจอร่างของทหารเขมรเนี่ยนอนเกลื่อนกันเลยครับทั้ง BHQ ทั้งทหารบ้านก็รออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งกับการสถาปนารักษาความมั่นคงในพื้นที่นะครับผมว่าเขมรมันก็ยังไม่ยอมแหละมันก็ยังจะมาตอแยโดยเฉพาะวันนี้แหละครับต้องจับตาเฝ้าระวังกันให้ดีเขมรคงจะไม่ยอมอะไรง่ายๆการเสียเนิน350การเสียปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฮุนเซนเสียหน้าและไม่รู้จะแก้ต่างยังไงนะเพราะไทยเราเนี่ยยึดได้สถาปนาได้ก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องดีอีกเรื่องนึงครับที่เรียกว่ากองทัพเรือ จัดหนักจัดเต็มรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่วันล่าสุดนาวิกโยธินของเราสามารถยึดคืนพื้นที่บ้านท่าเส้นคาสิโนธรรมดาจังหวัดตราดสำเร็จ 100% พร้อมกับทำลายฐานที่มั่นของกัมพูชาครับซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยปลอดภัยแบบไม่มีการสูญเสียเลยโดยเรื่องนี้ก็ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการจากโฆษกกองทัพเรือนะครับออกมาเปิดเผยว่าได้มีการดำเนินการเข้าควบคุมและก็ยึดคืนพื้นที่บริเวณบ้านท่าเส้นตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดรวมถึงพื้นที่คาสิโนธรรมดาได้สำเร็จหลังจากตรวจพบว่ากำลังกัมพูชาครับได้ลักลอบเข้ามาตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่ดังกล่าวแล้วจากการปฏิบัติการก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นได้ใช้อาคารคาสิโนเป็นฐานบัญชาการครับมีทั้งการเพิ่มเติมกำลังทั้งพลซุ่มยิงจุดควบคุมพื้นที่และก็สู่ปฏิบัติการควบคุมและต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนที่จุดนั้นเนี่ยใช้เป็นฐานที่มั่นของเขมรเองแล้วก็ยังบวกกับเสริมที่มั่นแข็งแรงในบริเวณโดยรอบโดยทางกองทัพเรือเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการละเมิดที่ส่งผลต่อความมั่นคงของไทยเราก็เลยส่งเครื่องบินรบ F-16 ครับทิ้งบอมแบบจัดหนักจัดหน่วงแล้วการควบคุมพื้นที่ครั้งนี้ครับนาวิกของเราเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนเป็นสำคัญซึ่งก็สามารถควบคุมสถานการณ์เนี่ยได้แบบเบ็ดเสร็จยึดพื้นที่เป้าหมายได้โดยสมบูรณ์แทบไม่มีพลเรือนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเลยครับและฝ่ายเราก็ไม่มีการสูญเสียกำลังพลหรือว่าได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับพร้อมกับยังสามารถตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายเขมรได้จำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมเป็นหลักฐานตามขั้นตอนทางทหารและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องอันนี้เป็นอัปเดตมาจากกองทัพเรือแล้วยังมีการแฉอีกหนึ่งเรื่องก็คือทัพเรือนั้นเนี่ยมีการแฉแผนของทหารเขมรครับว่าจะปลอมตัวเป็นชาวบ้านแทรกซึมในพื้นที่และก็เล็งใส่ร้ายทหารเรือไทยเราครับทำร้ายชาวเขมรแต่อันนี้เรารู้ไตเขมรก่อนนะครับก็ป้องกันเอาไว้ได้ดูจากภาพแล้วก็คลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นเลยครับว่าการหย่อนไข่ใส่คาสิโนธรรมดาหรือว่าฐานบัญชาการข้างคาสิโนธรรมดานั้นเนี่ยน่าจะถูกจุดสำคัญนะเพราะเหมือนเป็นคลังแสงขนาดใหญ่แรงระเบิดรวมถึงกลุ่มควันเนี่ยมันเหมือนภูเขาไฟปะทุขึ้นมาเลยก็น่าจะคงไม่ใช่คาสิโนธรรมดาจริงๆนะครับงานนี้ก็พังยับเยินไปอีกหนึ่งอย่างยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับกองทัพเรือผ่านไปแล้วกองทัพอากาศเนี่ยยังมีการสนับสนุนจัดหนักจัดเต็มเพิ่มเติมก็คือการโจมตีสะพานโอจิกในจังหวัดอุดรมีชัยและมีส่วนสำคัญมากกับการยึดเนิน350ได้ครับเพราะสะพานตัวนั้นเนี่ยเขมรมีการส่งกำลังครับไปยังเนิน350ปราสาทตาควายซึ่งเราเนี่ยก็ตัดเส้นทางตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วการโจมตีเนี่ยมันเป็นการโจมตีด้วยอาวุธ world class อาวุธชั้นสูงเลยเข้าเป้าหมายแบบแม่นยำนะครับมุ่งเน้นเฉพาะตัวสะพานเพื่อขัดขวางการขนส่งที่เป็นรถยนต์แล่นได้เท่านั้นแต่ที่พลิกไปกว่านั้นนะครับคือเราทำลายสะพานเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้มันขาดนะแต่ว่าเราตั้งใจให้ลงตรงกลางโดยกองทัพอากาศก็ยังชี้แจงออกมาครับว่าสะพานเนี่ยมันยังมีเหลือที่ให้ชาวกัมพูชาเดินเท้ารวมถึงมอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามผ่านไปได้เพราะว่ากองทัพไทยเราไม่ต้องการให้มีผลกระทบต่อชาวกัมพูชาแต่ถ้าเกิดเขมรยังคงใช้สะพานนี้ส่งกำลังบำรุงไปส่วนหน้าต่อไปอีกเนี่ยฝั่งไทยเราก็จะไม่รีรอในการโจมตีซ้ำอีกนะครับเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเตือนนะให้มอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้ให้เดินข้ามไปได้นี่แหละครับอย่าแย้มกับกองทัพเรืออย่าแย้มกับกองทัพอากาศเพราะว่าจัดหนักเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะการที่เขมรเนี่ยพยายามเติมกำลังเข้ามาและอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่คาสิโนธรรมดามันหมายถึงว่าเขมรยังไม่ยอมในพื้นที่นั้นนะครับก็ยังไม่มีการหยุดความเคลื่อนไหวต่างๆในแนวรบจังหวัดตราดเราก็เลยจำเป็นต้องประสานขอกำลังทางอากาศครับเพื่อยับยั้งภัยคุกคามที่เกิดขึ้นซึ่งหลังจากที่เราทิ้งระเบิดไปแล้วครับยังมีเสียงการปะทะเนี่ยประปรายและก็เสียงระเบิดกระสุนปืนคอในพื้นที่คาสิโนธรรมดาก็ยังมีเสียงอย่างต่อเนื่องอยู่เขมรก็ยังไม่ยอมนะครับยังต่อเล็กต่อน้อยเสมอเลยซึ่งกองทัพอากาศกองทัพไทยเราเนี่ยก็ยืนยันว่าจะไม่หยุดนะครับรอบนี้เป็นการส่งสัญญาณกดดันไปถึงผู้นำชาวกัมพูชานะว่ากองทัพไทยเราจะไม่หยุดเด็ดขาดเลยเราจะปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเขมรจะยอมรับเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อที่รัฐบาลไทยเสนอไป นี่แหละครับเป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราทั้ง 3 เหล่าทัพบกเรืออากาศจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะอากาศเนี่ยเหมือนวันนี้มีรายงานด้วยนะครับว่าใช้อาวุธระดับ world class เลยโจมตีสะพานโอจิกมันถึงได้แม่นยำขนาดนั้นเพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงไปยังเนิน350และปราสาทตาควายนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมนะครับที่เราสามารถยึดเพิ่มได้และก็สถาปนาความมั่นคงในการไล่เขมรออกจากดินแดนไทยของเราบวกกับมันยังมีภาพออกมาครับที่เหล่าอีกาอีแร้งเนี่ยบินว่อนตลอดแนวชายแดนเลยคือมาเยอะเป็นพิเศษมันหมายความว่ายังไงมันก็หมายความว่าร่างของทหารกัมพูชาเนี่ยอาจจะเกลื่อนแนวรบแล้วก็ได้นะครับคือมันแบบเยอะผิดสังเกตนะรอบนี้ก็มากันอีกแบบเต็มท้องฟ้าเลยเหมือนอะไรเหมือนจะได้กินบุฟเฟ่แบบมหึมาหรือเปล่าสำหรับฝูงอีแร้งฝูงอีกาก็คงต้องรอสรุปตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับว่าเขมรนั้นสูญเสียไปแล้วเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการรายงานออกมาแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ไม่มีรายงานกับการสูญเสียของฝั่งเขมรสงสัยจะนับไม่ทันนับไม่ได้คงต้องรอติดตามและอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
មកគ្រាប់ទៀតទេមកគ្រាប់ទៀតទេ3គ្រាប់ហើយម៉ត់មានសល់ហើយកាស៊ីណូតម្លាក់ចោលហើយអេ16មកតម្លាក់ទៅទៀត
កាស៊ីណូ S16 មកប្រហែលឡនវឺទៀតមេអើយណាអឺចំហើយ
មកវិញទៀតមកវិញមែនទេមាននោះមួយទៀតនោះមួយទៀតហ៎
ช่วยมา មើលមកប្រហែលជើងពីរបីជើងណា
មកគ្រាប់ទៀតទេមកគ្រាប់ទៀតទេ3គ្រាប់ហើយម៉ត់មានសល់ហើយកាស៊ីណូតម្លាក់ចោលហើយអេ16មកតម្លាក់ទៅទៀត
下猛哦！
ចុយមកទៅចោលមកនេះ។